ค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองค่ะ ชื่อเยาวสรันพัฒน์ทิติสกุลเกียรติค่ะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจค่ะ ขอบคุณพี่หยกรัชนียาวิระนะคะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชตลอดเส้นทางเลย ก็คือโค้ชหนูเล็กกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ สิ่งที่เยาอยากให้ทุกคนมองเห็นเลย เหมือนกับที่เยามองเห็นเลยนะคะ ก็คือเราแค่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้าค่ะ เราเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าเหมือนที่ พี่เดี่ยวบอกเราเลยว่า เราแค่เปลี่ยนเราอยากเป็นลูกค้า ที่ได้รับเงินคืน หรือ เราอยากได้ที่ว่าเราจ่ายไปแล้วเราไม่ได้อะไร เรามองเห็นอะไรในธุรกิจนี้ใช่ไหมเราบอกเลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นแรงงานเหมือนกับพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เราเคยไปทำงานที่เกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็รับรายได้ 80,000ถึงหลักแสนเลย แต่วันนี้เลือกที่จะไม่ไปแล้วนะคะ เลือกที่ทำที่ Success More เพราะว่า ความมั่นคงไม่มีค่ะ ถ้าเราอยากได้เงินแสนวันนี้เดินทางไปทำงานเราได้หลักแสนเลยเพราะเรามีสัญญาจ้าง ไปแบบถูกต้องนะคะ แต่วันนี้เลือกที่จะไม่ไป เพราะเรามองว่าการที่เราไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองเข้าใจเลยว่ามันลำบากนะคะ แต่วันนี้เราเจอโอกาสดีๆแล้ว บริษัทที่มั่นคงแล้ว สิ่งที่เราได้วันนี้บอกเลยถ้าไม่คุ้มอ่ะไม่มีใครทำหรอก จริงไหม
จริง
แล้วเราเอารายจ่ายอ่ะมาทำเป็นรายได้อ่ะ เราซื้อมาอยู่แล้วเราซื้ออยู่แล้ว แต่เราไม่เคยได้อะไร แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาทำกับ Success More เราได้รายได้ไม่พอ เราได้เที่ยวฟรีกินฟรี แล้วเราได้มรดกให้กับคนที่เรารักได้ด้วยค่ะ วันนี้อยากบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ที่เราจะยอมแลกกับเงินแสนแล้วมาเอาเงินล้านที่นี่ บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะ วันนี้เราก็มีแบ่งปันให้ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ